นะ180องศา สืบ180 9 180องศา สืบ180 9 180องศา สืบ180 9 180องศา สืบ180องศา สืบ180 9 180องศา สืบ180องศา สืบ180 9 180องศา สืบ180องศา สืบ